นี่คือสายชาร์จแบบธรรมดาเล็กๆ ไม่เอา และนี่คือสายชาร์จจาก Innergie สาย 3 เมตร หนากว่า ยาวยาวกว่า ยาวไปวัยรุ่นจัดไป ยาวไปวัยรุ่นจัดไป สายยาวแบบนี้ชาร์จอะไรได้มั่ง ชาร์จความสวย ชวิง ชาร์จพลังใจ ฮัลโหล ติงทำอะไรอยู
แอมขอยืมมือ่ถือหน่อยดิ
อ่ะ คิดถึงจังเลยคิดถึงมาก
แอม ขอยืมมือถือหน่อยดิ
ถึงแบบคิดถึงอ่ะ
อ้าวแอม
เขาเหมือนกันเหรอ
ขอยืมมือถือหน่อย
ชาร์จชีวิตคู่ ชาร์จพลังกาย
เฮ้ยขาไม่เห็นเล็กลงเลยอะ
จะเอาใช่ไหม สำหรับสายชาร์จ USB Lightning 3 เมตรของทาง Innergie เส้นนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าจะจ่ายไฟได้น้อยกว่าสายเส้นที่เล็กกว่า แล้วก็สั้นกว่านะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสายยาวเนี่ยก็ยังสามารถจ่ายไฟได้แรงเท่าเดิมเลย แล้วก็ราคาของสายเส้นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 790 บาท เพื่อนๆสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ Facebook Fanpage Innergie TH นั่นเองค่ะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้channel ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ยาวไปวัยรุ่นจะตาย
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป